นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่กับบักดำนะครับผม ตัดท้ายทำท้ายใหม่นะครับ ติดนะครับผม น้ำมันหมด สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับ บิ๊กบอส modify กันเหมือนเดิมนะครับผม
Okay.
นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่กับบักดำนะครับผมเช่นเคย ก็ช่วงนี้นะครับผมยอดวิวผมหายหมดแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า นะครับผมแต่ก็ทำไปนะครับ อ่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมว่าจะมายกเครื่องลงนะครับผมยกเครื่องลงแล้วก็ ตัดท้ายทำท้ายใหม่นะครับผมเราดูท้ายฝั่งนี้ นะครับผมตัดทำท้ายใหม่ ทั้งสองฝั่งนะผม ทั้งทำท้ายใหม่นะครับ เพราะว่าท้ายตัวนี้มัน มันไม่สวยนะครับผมมันติดอะไรเดี๋ยวจะทำเป็นท้ายแบบ คล้ายๆกับท้ายแดด ท้ายแดดสนามอะไรประมาณนั้นนะครับผมจะทำอารมณ์ประมาณนั้นนะผม แต่ว่าต้องยกเครื่องลงถอดถังน้ำมันนะผมเนี่ยก็เบาะตัวนี้ผมใส่เป็นเบาะ โดเรมอนนะครับผม มันจะบางกว่าเบาะตัวนั้นนะผมแต่ว่าเบาะตัวนั้นเนาะเบาะตัวนั้นผมจะไปใส่อีกคันนะครับผม แต่ผมจะปาดเบาะตัวนี้ใหม่นะผมปาดให้บางกว่านี้นะผม เดี๋ยวผมจะปาดใหม่ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเอาเครื่องไป ถอดออกนะผมต้องไปถอดเครื่องออกนะครับผมก็อยู่ที่เล้าไก่นะครับผม นี่ ผมเลี้ยงไก่น้อยด้วยนะผม นี่นะครับ <laughs> ให้มันอยู่นะแม่มันไม่อยู่นะผมก็เลยต้องหาอะไรตุ้มมาก่อน นะครับแต่ ก็ค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับผมเวลาขึ้นก็ ต่ำเลยล่ะ ต่ำเลยแต่ว่าชุดสีนะครับผม ดูก่อนบางทีก็จะใส่ชุดชุดสีแต่บางทีก็จะไม่ใส่เนาะ ก็แล้วแต่นะ <laughs> แล้วแต่สถานการณ์ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปที่ หน้าบ้านนะผมเพราะว่าที่นี่มัน ไม่มีไฟนะผมยังไม่มีไฟ เกียร์โยงนะผม อ่าในเรื่องของเกียร์โยงก็จะได้ สั่งมาใหม่นะครับผมเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันแตกอะนะครับนี่ แตกเลย ช่างมันนะผม มันแตกก็ ไหนๆก็จะได้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับผมก็ ก็เลยช่างมัน น้ำมันหมดนะผม ถ้ามีน้ำมันน่าจะสตาร์ทติดนะ เดี๋ยวถ้ามีน้ำมัน น้ำมันมีหรือเปล่า น้ำมันน้ำมันมีนะผมแต่น้อยมาก เดี๋ยวลองสตาร์ทดูไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า กล่องก็โอ้ ติดนะครับผม น้ำมันหมดนะครับ ขับไม่ได้ น้ำมันหมด นะครับผมน้ำมันหมดแล้ว อ่ะไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามีงบนะผมจะค่อยทำคันนี้ไปเรื่อยจนเสร็จนะผมแล้วค่อยไปทำคันอื่น ไปทางไหนดีเนาะโอ้ เพื่อนนี่ทำงานลำบากเลยนะเนี่ย อ่านะครับผมก็เดี๋ยวผมจะถอดพวก อ่าพวกท่อออกนะครับผมน่าจะถอดแค่ท่อนี่แหละแล้วก็ จะทำท้ายใหม่นะครับผมถอดท่อแล้วก็ตัดท้ายตรงนี้นะครับผมตัดออกใช้หินเจียในการตัดนะครับผมแล้วก็ถอดถังน้ำมันออกนะครับผมแล้วก็เพื่อที่จะ ขึ้น ขึ้นผมจะขึ้นเป็นเหล็กอ่าเหล็กขนาดนี้ก็แล้วกันนะครับผม ผมจะใช้แป๊บ ขึ้นใหม่นะครับ นี่ จะขึ้นแป๊บใหม่นะผมแต่ว่าแป๊บตัวนี้ น่าจะมีขนาดเล็กกว่า นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยววัดดูก่อน ก็ สองมิลเดี๋ยว อ่าสองเซนนะครับผมแป๊บสองเซน ตัวนี้น่าจะสองเซนกว่านะ ตัวนี้สองเซนสองเซนกว่านะผมก็ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะหาวิธีในการตัดแล้วก็หาวิธีสวมนะผมเพราะว่าใส่แป๊บเล็กนะครับผมมันจะดูสวยกว่าที่จะมาใส่แป๊บใหญ่ตัวนี้นะผมเดี๋ยว ถอดท่อถอดอะไรเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม
Two thousand years later.
ถอดถังแล้วก็ถอดท่อ หรือออกที่แรกว่าจะยกออกทั้งเครื่องแหละนะครับแต่ว่าขี้เกียจเนาะก็เลยเอาแค่นี้นะผมแต่ว่าเครื่องจะได้ยกออกอยู่เพราะว่าจะมาทำพวกสีอะไรนะครับแล้วก็ตัด ตัดพวกหูยึดเก่าออกให้หมดนะครับผมพวกนี้ ตัดออกนะผมแล้วก็ตัดตัวหน้านะผมก็ออก พวกอะไรที่ไม่ได้ใช้ผมก็จะตัดออกหมดเลยนะครับผม อันนั้นผมแต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาตัดโครงท้ายนะผมจะมาตัดตรงนี้นะผม นี้ นี้แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เพื่อให้แยกด้านหลังออกเลยนะผมแล้วก็จะสร้างขึ้นใหม่นะครับผมไป อ่ะนะครับผมหลังจากตัดท้ายเสร็จนะผมเดี๋ยวผมจะ มาขึ้นเหล็กตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผมตามขนาดนะครับผม ตัวนี้นะผมจะใส่ประมาณนี้เลยนะครับผม จะใส่ขึ้นแล้วก็จะทำการดัดนะครับผมทุกอย่าง ตัวนี้ก็จะมาเชื่อมนะผมตัดแต่งเสริมนะครับผมแต่ว่า ต้องเอาพวกเศษอะไรในนี้ออกก่อนนะผมเยอะมากเลยนะผม ของเดิมเหล็กของพวกมันเนี่ยเหล็กของที่เขาทำมาแต่โรงงานนะผมมีขนาดที่ หนา หนามากเลยนะผม แล้วก็จะมีน้ำหนักที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม ก็คือเราจะสร้างท้ายใหม่ขึ้นนะผม หนึ่งจะได้ความเบาแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำให้มัน แบบว่าคล้ายๆกับท้ายเหมือนท้ายสนามแหละนะครับผม แต่ว่า ก็สาเหตุที่เราได้ทำขึ้นนะเพราะว่ามันไม่มีท้ายขายเหมือนกับพวก แดดพวก เค อาร์ แอล เอส อะไรนั่นนะครับผม ผมก็เลยต้องต้องสร้างขึ้นนะครับผม ต้องสร้างต้องสร้างขึ้นแต่ไม่รู้ว่าผมจะสร้างได้สวยขนาดไหนนะผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะหาพวกหาน็อตอะไรนะครับผมมายึดถังเพื่อเอาเป็นระดับไปก่อนนะครับผมไป อ่ะนะครับผมยึดเอาระดับประมาณนี้แล้วผมก็ จะวัดเล็กขึ้นนะผมแล้วก็เพื่อทำการสร้างท้ายขึ้นมาใหม่นะครับผมไปนะผมไปดูกันทีละขั้นตอนเลยนะครับผม อ่านะครับผมก็จะทรงประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าก็ขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่าก่อนอื่นในนี้ก็ไม่มีน้ำมันนะครับผมเราต้องเอาน้ำมันออกให้หมดนะครับผมไม่งั้นไฟลุกวุบนะครับผม อันตรายนะครับผมนี่ก็คือ ท้ายสร้างขึ้นมาได้ประมาณนี้แหละนะครับผม นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จัดทรงโช้คอะไรนะครับผม นี่นะครับผมก็เหลือแค่ค้ำค้ำถังนะครับผมค้ำถังตัวนี้ สร้างขึ้นมาค้ำถังนะครับผม สร้างตัวนี้ขึ้นมาค้ำถัง สร้างขึ้นมาค้ำถังแล้วก็ค้ำเบาะนะครับผมอยู่ที่ ปลายท้ายสองตัว นะครับแล้วก็ อันเป็นเป็นอันจบนะครับผมในการสร้างท้าย สนามบักดำนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมมันยาวแล้วนะครับ